ค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้นะคะทีมงานพระนอนนิวค่ะ พี เอ็น เอ็น ที วี ต้องขอกราบอนุโมทนาแด่พระเถรานุเถระเจ้าวาดผู้ช่วยเจ้าวาดและก็รักษาการเจ้าวาดพร้อมทั้งภิกษุสามเณรทุกๆรูปนะคะที่เดินทางมาร่วมพิธีสามีจิกรรมที่วัดอัมพวันอำเภอพรหมบุรีจังหวัดสิงห์บุรีที่พระเดชพระคุณท่านหลวงพ่อนะคะจรัญ ฐิตธมโมนะคะพระธรรมสิงหบุราจารย์นะคะท่านดำรงตำแหน่งที่ปรึกษาเจ้าคณะภาคสามนะคะเจ้าวาดวัด บ่อพิษมุกนะคะกรุงเทพมหานครค่ะวันนี้นะคะก็มาแสดงสามีจิกรรมกันแล้วก็ได้รับโอวาทพร้อมทั้งการให้กำลังใจมอบขวัญและกำลังใจแก่พระภิกษุสามเณรในการปฏิบัติธรรมจำพรรษาปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นี้นะคะที่วัดอัมพวันอำเภอพรหมบุรีจังหวัดสิงห์บุรีค่ะวันนี้นะคะเป็ดรุ่งทิวาเศรษฐีพร้อมทั้งทีมงานพระนอนนิวนะคะต้องขอกราบอนุโมทนาทุกทุกท่านที่มีส่วนส่งเสริมสนับสนุนและรู้สึกมีความปลื้มปิติเป็นอย่างยิ่งเลยทีเดียวนะคะที่ได้มีส่วนนำข่าวเผยแผ่งานพระพุทธศาสนาให้ขจรกระจายยิ่งขึ้นค่ะวันนี้ธรรมะสวัสดีนะคะ คุณผู้ชมคะขณะนี้นะคะทีมงานพระนอนนิวค่ะอยู่ที่ศาลาธรรมสภาภาวนานะคะ วัดอัมพวันอำเภอพรหมบุรีจังหวัดสิงห์บุรีค่ะกับพิธีสามีจิกรรมที่นี่นะคะเป็นการ ทำพิธีสามีจิกรรมโดยคณะสงฆ์ทั้งจังหวัดสิงห์บุรีทั้งหกอำเภอเลยนะคะเดินทางมาที่วัดอัมพวันค่ะ
พระบัญชาแต่งตั้งเป็นที่ปรึกษา
คุณผู้ชมคะขณะนี้นะคะพระเทพปริยัติสุธีค่ะเจ้าคณะจังหวัดสิงห์บุรีนะคะเดินทางมา
เจ้าคณะภาคสาม และจาก ผู้ปฏิบัติหน้าที่สมเด็จพระสังฆราช
ถึงวัดอัมพวันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะติดตามด้วย
ครับนิมนต์นะครับเข้าแถวให้ตรงตรง
พระเถรานุเถระค่ะเจ้าคณะตำบลเจ้าคณะอำเภอนะคะก็เดินทางมาพร้อมเพรียงกันค่ะ
ครับก็จะได้ เป็น แล้วก็อำเภออินกำลังเปิดการอบรมอยู่ฉะนั้นก็ ก็คงจะมี พระเถรานุเถระ อาจจะติดตามมาก็เขียนยอดถวายหลวงพ่อนะเขียนอีกฉบับเขียนให้หลวงพ่อ เขียนตัวใหญ่ๆเขียนตัวเลขในจำนวนสามเณรร้อย พระภิกษุ สองร้อยสี่สิบสี่ก็ เขียนเขียน สามเณร ร้อยรูปพระภิกษุสองร้อยสี่สิบสี่รูป ก็เขียนตัวใหญ่ๆวาง ถวายหลวงพ่อ
คำสั่งเจ้าคณะจังหวัดสิงห์บุรี ที่ หกทับ สองห้าห้าเจ็ด เรื่อง แต่งตั้งผู้รักษาการแทน เจ้าคณะอำเภอค่ายบางระจัน โดยที่มีพระบัญชาแต่งตั้งตามมติมหาเถรสมาคมจังหวัดสิงห์บุรี ตำแหน่งเจ้าคณะอำเภอค่ายบางระจัน ได้รับพระบัญชาให้ดำรงตำแหน่ง รองเจ้าคณะจังหวัดสิงห์บุรี เมื่อวันที่ เก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เป็นเหตุให้ตำแหน่งเจ้าคณะอำเภอว่างลง และจะแต่งตั้งเจ้าคณะอำเภอทันทีมิได้ อาศัยอำนาจตามความในข้อ ยี่สิบเอ็ด วรรคแรก แห่งกฎมหาเถรสมาคมฉบับที่ ยี่สิบสาม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ว่าด้วยระเบียบการปกครองคณะสงฆ์ ออกตามความในมาตรา สิบสี่ ตรี มาตรา ยี่สิบ และมาตรา ยี่สิบ ทวิ แห่งพระราชบัญญัติคณะสงฆ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้า แก้ไขเพิ่มเติมโดยพระราชบัญญัติคณะสงฆ์ฉบับที่สอง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า จึงแต่งตั้งให้ พระครูวิชิตวุฒิคุณ อาวุธ ฉายาโชติปัญโย อายุ เจ็ดสิบ พรรษา สี่สิบหก วิยฐานะ นักธรรมชั้นเอก สังกัดวัดโพเก้าต้น ตำบลบางระจัน อำเภอค่ายบางระจัน จังหวัดสิงห์บุรี ปัจจุบันดำรงตำแหน่งทางคณะสงฆ์เป็นเจ้าคณะตำบลบางระจัน ดำรงตำแหน่งเป็น ผู้รักษาการแทนเจ้าคณะอำเภอค่ายบางระจัน มีอำนาจหน้าที่ตามความในข้อ ยี่สิบ แห่งกฎมหาเถรสมาคมฉบับที่ ยี่สิบสาม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ว่าด้วยระเบียบการปกครองคณะสงฆ์ทุกประการ ทั้งนี้ ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป สั่งณ วันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด พระเทพปริยัติสุธี เจ้าคณะจังหวัดสิงห์บุรี
ยันโต โพธิยาโม เลสยานังนันทิวัตโนเอวังตวังวิชโย โห หิชยาสุชยมังคะเลอปราชิตปัลลังเกสีเสปตวิโภคะเล อภิเสเกสัพพพุทธา นังอาคาปะโต ปโมทติสุนัขตังสุมังคลังสุปปาตังสุโหติตังสุขโนสุมโหโตจะสุเยตังกัมมจาริสุปตากินังกายกัมมังวาจากัมมังปตากินังปตากินังมโนกัมมังปณิทิเตปตากินาปตากินานิกตวานรพันตเต ปตากิเน
พระเทพปริยสุธีเจ้าคณะจังหวัดสิงห์บุรี เจ้าวาดวัดพระนอนจักรีวรวิหารขอกราบประทานโอกาส นำคณะสงฆ์สามเณร อุบาสกอุบาสิกาเข้าถวายสักการะ สามีจิกรรมพระเดชพระคุณหลวงพ่อเนื่องในโอกาสเทศกาลเข้าพรรษาในปีนี้ และคณะสงฆ์ที่เข้ามาถวายสักการะ มีจำนวนดังต่อไปนี้ พระสงฆ์สองร้อยสี่สิบสี่รูป สามเณรหนึ่งร้อย รูป รวมพระภิกษุสามเณรทั้งสิ้น สามร้อยสี่สิบสี่รูปขอกราบประทานโอกาส ถวายสักการะพระเดชพระคุณหลวงพ่อณโอกาสต่อไปนี้ ตัสสะภะคะวะโตปุปปาคณมะการังกโร มาเส
นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
มหาเถเรปมาเทนะ
มหาเถเรปมาเทนะ
ทวารตเยนะกตัง
ภวารัตเยนะกตัง
สัพพังอปราทัง
สัพพังอปราทัง
ขมะตุโนพันเต
ธรรมตุโนภันเต
เอาก็ได้เราไม่เยี่ยมสัก
ขมามะพันเต
สิงห์บุรี ได้นำคณะเถรานุเถระ เจ้าวาด ทุกแห่งหลายวัดด้วยกัน มาถวายสักการะ ในวันนี้ เนื่องจากว่า กระผมเองได้รับเชิญ จากพระบัญชา สมเด็จ สังฆราช เป็นที่ปรึกษา เจ้าคณะภาคสาม นั่น เจ้าท่านประวัติเสียงดี ก็ นำคณะ มาถวายสักการะแสดงความยินดี ที่กระผมเป็นที่ปรึกษา เจ้าคณะภาคสาม พร้อมกับที่ ได้มีเจ้ารองเจ้าคณะจังหวัดองค์หนึ่งวัดพิกุลทอง รับรองกัน เจ้าคณะจังหวัดก็มีความยินดีก็ บอกให้คณะสงฆ์ เจ้าว่าทั้งหลาย มาทางสักการะ บูชากระผมขออนุโมทนาสาธุการ แก่ท่านทางจังหวัดและเจ้าวาดทุกรูป ในเขตจังหวัดสิงห์บุรี ขอให้ทุกท่านจงเจริญ ด้วยอายุวันนะสุขภาพละปฏิภาณธนสมบัติ จงการเกิด อากาศปัญญาทุกการเถิด
ครับการรับบอล เดี๋ยวจะปล่อยทางนู้น แล้วก็ นิมนต์ครับขณะนี้เด็กหลวงพ่อพระครู นาคดิษฐ์พระนามอำเภอพรหมบุรีแล้วก็ ท่านพระวิมลสุตาภรณ์รองเจ้าคณะจังหวัดสิงห์บุรี พระครูวิยสารเดี๋ยวหลวงพ่อทางนี้ก่อนเดี๋ยวก่อนพ่ออย่าเพิ่งเดี๋ยวให้ทางนู้นเข้ามาก่อนเพื่อจะได้ไม่ไฟกันครับ ขอขอให้ทางซีกตะวันตกก่อนครับ คราวนี้ก็ท่านพระครูสุวรรณวิโรจน์ เจ้าคณะอำเภออินบุรี พระราม ครับก็หลวงพ่อสตาโสภิตรองเจ้าคณะอำเภอเมืองสิงห์บุรีปีนี้แปดสิบปี ครบเกษียณครับหลวงพ่อปีนี้ครบเกษียณแปดสิบครับ ครับ ครับ อาจารย์เจ้าคุณศรีนิมนต์เลย ก็ เดี๋ยว ครับ ธรรมสังเวชพระครูอนุกูลกัลยาณกิจเจ้าคณะตำบลเชิงกลัดท่าน พระครูกิติสารวิสิทธิ์เจ้าคณะตำบล บางมันเขตหนึ่ง ท่านเจ้าว่าวัดกลาง พระนารีแล้วก็ท่าน พระครูวัดประดับด็อกเตอร์พ่อองค์นี้กำลังทำด็อกเตอร์อยู่ ครับนี่ท่านเจ้าวาดวัดชมศรี ครับ ท่านเจ้าวาดวัดท่าอิฐหลวงพ่อองค์นี้ ครับ นี่จำไม่ได้
นะ สัพพธัมมานุภาเวนะ สัพพสังฆานุภาเวนะ สทาโสที ภาวันตุเต
ครับก็ พ่อ ตั้งหันหน้าไปทางโน้น
มหาเถเรปมาเทนะ
มหาเถนะ
ทวารตเยนะกตัง
ทวารตเยนะกตัง
สัพพังอปาราทัง
สัพพังอปราทัง
ธรรมตุโนภันเต
ธรรมตุโนพันเต
หังคามามิ ตุเมหิอิเมกมิตพัง
ขมา มะพันเต